ดีกว่าอยู่เฉยๆนั่งอยู่ทำไมวันหนึ่งอ้อแต่วันนี้ขายได้แล้วหน้าตู้ ขายหน้าตู้ได้วันนี้ เฮงๆรวยๆแล้ว กลับเลยล็อกตู้ดีเรียบร้อยสวัสดี <laughs> ไปก่อนไปก่อนไปก่อน happy แล้ว ซื้อของให้ลูกกิน สวัสดีทักทายฮะเข้าโหมดทำงานภาคเย็น ประจำวันที่ 17 เดือน 9 เวลานี้ก็ 5 โมงจะ 6 โมงแล้วอีก 2-3 นาทีก็ 6 โมง 2-3 ท่านอยู่ตรงหน้ามาร่วมพูดคุยกันตามภาษา คนขายพระ วงเล็บไว้นิดนึงครับหน้าย่อย <laughs> มาชมหลวงพ่อเดิมครับแม่ท่านหนึ่งชัยวัฒน์ ไม่พูดคุยกันก่อนเหรอ สวัสดีท่านอาจารย์ต้นๆด้วยมาร่วมรับชมกันอยู่ว่า 3-4 ท่านเอาชมพ่อเดิมเลย มัวช้ารออะไรใช่ไหม แล้วปุ่มอยู่ไหนแล้วเนี่ยหาปุ่มก่อน ปุ่มเพิ่มเสียง พ่อเดิมพ่อเดิม กล้องอยู่ไหนแล้วเนี่ยกล้อง ไม่ได้จัดเตรียมของเลย มาชมพ่อเดิม สวัสดีทุกท่านนะ 2-3 ท่านเองผมนึกว่าจะสวัสดีแล้วเดี๋ยวผมพิมพ์สวัสดีก่อน <laughs> เรื่องมากเหมือนกันนะ25 ศตวรรษอาจารย์ตะวันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมพิมพ์สวัสดีทักทายก่อนเดี๋ยวจะหาไม่มีมารยาทอีก ไม่มีมารยาททางสังคมไม่ได้นะจะอยู่ยากครับ ดังนั้นเราต้องให้เกียรติ เพื่อนๆมาร่วมรับชมเดี๋ยวต้องกล่าวสวัสดีเพื่อนก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วกล่าวสวัสดีก่อน สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สี่ท่านแล้ว ผมสวัสดีทักทายละ สวัสดีท่านอาจารย์ตะวันนะ เข้ามาถาม25 ศตวรรษกล่องเหลืองแป๊บหนึ่ง ก็ กระแดะจะเป็นคนมีมารยาทดีขึ้นมาซะงั้นนะเอ้า ล้มหมดเลย จะวางไว้ตรงนั้นท่านหน่อย เอา หาเรื่อง เอาใหม่ ซุ่มซ่ามถึงนะ อ่ะ25 ศตวรรษกล่องเหลืองแป๊บนึงครับครับ พอเดิมเดี๋ยวไปเดี๋ยวงอนไม่ดูอีกพอเดิมยังอยู่ไหมเนี่ย สองท่านน่าจะยังอยู่นะพอเดิมครับพอเดิม อาจารย์แบงค์สร้างเปล่าครับเนี่ยเหมือนมีต่อโค้ดอยู่ที่หน้า สังกติเนี่ย ปีไหนรุ่นไหนไม่รู้อะเอาสู่สนามเนี่ย มีอยากได้แล้ว200 บาทแต่ผมไม่อยากขายฮะก็เลยเอามาก่อน มีคนเขาอยากได้แล้วก็ให้ราคา200แต่ผมไม่อยากขาย 200 <laughs> มันถูกไปฮะค่าเลี่ยมค่าอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้มันต่อโค้ดอยู่เนี่ยมันรับประกันได้เลยว่าเป็นพระแท้นะ แต่ไม่ได้เช็คนั่นแหละ เดี๋ยวเช็คดูหน่อยละกัน <laughs> อยากได้สัก400นะ ส่งให้ฟรี200ไม่อยากขายฮะในสนามมาต่อ200อ่ะ กล่องเหลือง กล่องเหลือง25 ศตวรรษนะ เนื้อปากก้า ก็ได้มาสภาพนี้นะ อ้าวอะไรละปิดให้เลย400ท่านอะไรเนี่ย ท่านอะไรเนี่ยปิดมา400เดี๋ยว ยังไม่ได้คุยกันเลยท่านอาจารย์หนึ่งชัยวัฒน์ปิดให้400ไม่ทันท่านอาจารย์ตะวัน ไอ้เนี้ยถ้าอาจารย์ตะวันนะปิดมาก่อนนะ400อ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยถ้าอาจารย์ตะวันท่านปิดมาก่อนนะ400เห็นนะถ้าอาจารย์หนึ่งชัยวัฒน์ไม่ทันถ้าอาจารย์ตะวันนะเดี๋ยว <laughs> อะไรกันเนี่ยจะไม่ปิดง่ายจังเลยอ่ะแป๊บนึงนะถ้าอาจารย์ตะวันอ่ะแคปชั่นแบบหน้าจอไปก่อน อ่ะปิดไปนะ400ถ้าอาจารย์ตะวัน ไม่รู้ละ ท่านชอบผมก็ดีใจฮะในสนามมาต่อผม200บ้าไปแล้ว <laughs> พอเดิมปีไหนไม่รู้ฮะลองเช็คดูนะ แกล้งตกวัวตกควายดูบ้างฮะ ผมจะตกจริงๆก็เลย แบ่งปันได้เท่านั้นนะ ได้บอได้บอ อาจารย์ตะวันบอกปิด400อ่ะปิดให้ผมนะอ้าวหวัดดีหวัดดีครับพี่กิจกลับก่อนเฮงๆรวยๆ อ่ะปิด400ไปอีกองค์นึงฮะถ้าอาจารย์ตะวันแบ่งปันไปนะ ขอบพระคุณมาก ง่ายๆอย่างนี้แหละ อ่ะได้2 องค์แล้ว ได้ค่ามาม่าแล้วขอบพระคุณมาก พระเจ้าตากเท่าไหร่ครับถามมา เนื้ออัลปาก้านะหายากอยู่นะว่าจะไม่ขายไม่ขายว่าจะเอาหลวงปู่ขึ้นคอ น้อยอกน้อยใจเปล่าเนี่ยหลวงปู่ เปิดอยู่ 1,000 บาทนะ หลวงปู่น้อยใจ ปี17นั่นเจออย่างนี้อีกแล้ว นี่ อาจารย์น้องพอสบอกถ้า 2,000 เนี่ยเดี๋ยวเอาไปให้ขาย <laughs> ปาด มาเอามาสิ กลัวอะไรเราของเอามาวางได้ฟรีตู้ว่างๆนะเอามาฝากขายหลายองค์นะ เอามาเยอะๆเลยอยากขายอะ <laughs> เดี๋ยวคนจีนเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวขายได้ดีแน่นอนเลยตอนนี้ผมโกอินเตอร์แล้วนะวันนี้มีสิงคโปร์มาคุย อ่ะ อันนี้เปิดอยู่ 1,000 บาทนะ แพงแล้วเงียบกริบเลยเห็นไหม <laughs> แพงเหรอเนี่ยเนื้ออัลปาก้านะปี17ปุทิมปลุกเสกไม่น่าแพงนะ ซื้อมาก็ใกล้ๆแล้วฮะเบียดเบียดนั่นแล้ว ซื้อมา800เปิด1,000แพงตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวโชว์นิดนึง วันนี้คุยกับ คนจีนแล้วนะผมเริ่มโกอินเตอร์แล้วนะใครจะพามาฝากขายเข้ามานะ <laughs> เป็นชาวสิงคโปร์นะเข้ามาทักทายผมใน inbox ก็เลยคุยกัน อยากได้พระมาแต่ละองค์ให้เสนอมาแต่ละองค์โอ้โหหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมอย่างนี้จะไปหาที่ไหนให้ท่าน <laughs> สาวสิงคโปร์ฮะมาร่วมรับชมผม ไอสื่อออนไลน์นี่มันไปได้ไกลเหมือนกันนะ เขาแคปชั่นมาฮะร้านผมเปิดอยู่ใน YouTube Google ไง ก็ไปเปิดร้านอยู่ใน Google นะเป็นอีกหนึ่งหนทางเราทำไปไง ปรากฏว่าเขาเห็นเขาก็แคปชั่น ส่งกลับมาแต่พระที่ผมมีอยู่นั่นแหละขายไปหมดแล้วไง พวกปู่โต๊ะอะไรพวกเนี้ยขายไปแล้วไงเขาก็เลยบอกอยากได้หาให้ที ก็เดี๋ยว เดือนหน้าเขาจะมา25 21 ถึง 25 ตุลาคมเขาจะมาจากสิงคโปร์มาเที่ยวเมืองไทยหน่อย อ่ะ คุยโม้โอ้อวดไปเรื่อยเปื่อยชมพ่อเงินนะ พ่อเงินองค์ที่เห็นตรงหน้านี่นะผมทำคอนเทนต์ไว้ชื่อ Manoon Srisawat เนี่ยเข้าไปดู ก็จะมีข้อมูลนะ องค์นี้ปี 2515 นะบึงนาราง เป็น1 ใน 7 วัดได้ฉันทานุมัติจัดสร้างนะบึงนารางเนี่ย ก็ปี 15 นะ ยังไม่มีแบบเนี้ยในสนามให้เห็นนะมีแต่เก๊ผมพูดอย่างนี้นะ แบบเนี้ยในสนามที่ผมเดินมาเนี่ยพยายามจะหาดุ่มๆหาดูเนี่ย ไม่เคยเจอเลยนะมีแต่เจอเหมือนกันแต่เก๊ ทำไมถึงบอกว่าเก๊รู้เปล่า ก็น่าจะรู้หรอกถ้าท่านเล่นพระปั๊มอยู่เนี่ยน่าจะรู้เห็นไหมเนี่ย พระปั๊มธรรมชาติปั๊มนี่มีฟันเห็นไหมเนี่ย นี่พระปั๊มต้องมีธรรมชาติ เนี่ย เป็นธรรมชาติพระปั๊ม แล้วก็สองก็คือมันแตกลานเห็นไหมเนี่ย มันต้องมีแตกกระแทกแตกนะแรงปั๊มมันแรงมหาศาลไงเนี่ย แตกมาข้างล่างนี่เลยนะ เอาว่าผมเดินมาเนี่ยยังไม่เคยเจอแล้วกันว่าหลวงพ่อเงินแบบเนี้ย แท้ๆเนี่ย ไม่มีครับ แต่ที่มีอยู่เนี่ยเปิดผม 5,000 เนี่ยเก๊ แต่เราไปพูดบอกเขาไม่ได้ไง พอเขาบอกราคาก็ขอบคุณครับแล้วก็เดิน โดยมารยาทก็โค้งให้เกียรติกันแล้วก็เดินจากมาแต่ยังไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ย นี่บึงนาลางนะ ก้นเนี่ยใช้กึ่งนะพระปี 15เทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่ได้แทงตะไบนะ ใช้กึ่ง เนี่ยเขาตอกเข้าไปเลยเนี่ยตอกกิ่งเข้าไปฮะมีกิ่งนะกิ่งยังดังอยู่ฮะ ตอกกิ่งเข้าไปจนมิดเลยนะแล้วก็กึง เนี่ยกึงจะเป็นวงเดือนอย่างนี้นะจะไม่เห็นชัดหรอกครับจะมองดูแทบจะไม่เห็นนะแต่ถ้า ทำองศาดีๆเราจะเห็นนะ ก้นวงเดือนนะไอ้ที่เห็นนะส่วนใหญ่ เก๋หมดละ หรือว่าของเราดีอีก <laughs> สามท่านอย่าเพิ่งหนีที่เลี่ยมในเลี่ยมด้วย ในเลี่ยมเนี่ยปี 34ฮะรุ่นอะไรฟ้าคำลน ปี 34นะฟ้าคำลน ปี34เนี่ยให้ดูผิวพรรณวรรณะ จะต้องอย่างนี้ละครับ ออกวรรณะดำดำ ดำทะมึนหน่อยนะ แล้วก็มีทองผสมอยู่ตามผิว ที่สำคัญโค้ดนะข้างใต้ต้องมีโค้ด โค้ดเนี่ยเป็นวงกลมๆอ่ะ แล้วก็ข้างบนน่ะขีดด้านบนจะเป็นคำว่าเงินขีดด้านล่างจะเป็นเลขไทย34แต่องค์นี้จะดูยากหน่อยพอดีมันเลี่ยมเนี่ยอยากให้เห็นจังเลย ก็พอเห็นนะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นคำว่าเงินเดี๋ยวผมจะหามุมให้เห็นคำว่าเงินนะ โอ้ย เลขไทยข้างล่างนะ34ข้างบนเนี่ยจะเป็นคำว่าเงิน จะพอเห็นไหมเนี่ย สระเององูแล้วก็สระอิเห็นสระอิไหม คือเลข ภาษาไทยอ่ะเขียนคำว่าเงิน สระเององูสระอินอหนูแล้วก็ข้างล่างเป็นเลขไทย34อย่างเงี้ย ราคาเบาหน่อย ราคาเบาหน่อยนะอาจารย์องค์นี้เหรอ องค์นี้นะ แบ่งปันไป ขอ500 500ไหวไหมท่านอาจารย์ตะวัน องค์นี้พระแท้ไม่ได้หาง่ายๆนะ อ่ะปิดไป500อ่ะท่านอาจารย์ตะวัน ท่านชอบรับไปครับ พระแท้ๆไม่ได้หากันง่ายๆแล้ว มีแต่เก๊ๆครับอ่ะ วันนี้ได้3 องค์แล้ว <laughs> ขอบพระคุณมาก ด้านบนเนี่ยแท้ๆองค์นี้เก๊นะบอกผมยัง 5,000 คิดดู เก๊นะบอกผม 5,000 แต่องค์นี้ผมรับประกันเลยทำเป็นคอนเทนต์ไว้นะ Manoon Srisawat ใน YouTube เนี่ย มีเวลาลองเปิดดูฮะหาเนี่ย ก็จะมี การเดินเรื่องเล่าเรื่องเล่า ธรรมชาติพระการดูพระ ทำไปเรื่อยเปื่อยเฉยชำฮะ นึกสนุกก็คิดทำไป เรียกสถาปนาตัวเอง อยากจะเป็น webmaster บ้าง <laughs> จะเป็นคนทำเว็บบ้างเอ้ยทำได้แค่80 กว่าตอนก็เลิกแล้วขี้เกียจแล้วมีเด็กอยู่คนนะ เขาให้คำจำกัดความนะเขาบอกคำว่าอิ่มตัว ทุกวงการน่ะมันจะอิ่มตัวแล้วมันก็จริงๆนะผมก็ไม่อยากเชื่อ มันอิ่มตัวฮะ ทำไปมันเบื่อไปเองไง เพราะอะไรไม่รู้ สวัสดีท่านอาจารย์เมือง สวัสดีทักทายท่านอาจารย์นายเคิมอะ เด็กคนนั้นน่ะเป็นนักร้องนะปัจจุบันเนี่ยไอร้องเพลงอะไรอะอะไรจะทนทนไหมอะอะไรนะไอเด็กสไปซ์อะ มันชื่อสไปซ์หรือชื่อสกายอะไรสักอย่างเนี่ย มันขนาดเด็กแค่อายุ14-15นะ มันกลัวคำว่าอิ่มตัว ไม่รู้ว่าตัวเองจะอิ่มตัวเมื่อไหร่ไงเราก็ลองนึกดูแล้วกันว่าเราทำอะไรไปแล้วอะแล้วมันอิ่มตัวแล้วไม่อยากทำอีกเลยนะคอนเทนต์ผมทำไป80กว่าตอนแล้วก็อิ่มตัวไปเฉยๆอะดื้อๆก็เลยหยุดทำฮะ ตอนนี้ใช้โปรแกรมไม่ถูกแล้ว Sony Vegas ไอ้ตัดต่อใส่เสียงเพลงอะไรพวกนี้ ใช้ไม่ถูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องมาเรียนรู้ใหม่ทำไปตั้ง80ตอนแล้วยังงงๆอยู่เนี่ย พอเปิดดูเอ้ยใช้ตัวโปรแกรมไม่เป็นซะแล้ว ต้องไปเรียนรู้ใหม่อีก เรียกคน มันอิ่มตัวเร็วอะนะวงการ มันไม่ใช่วงการเขาเรียกอะไรทำอะไรที่มัน เป็นข้อวิชาการน่ะแล้วมันยากนะสำหรับเราอ่ะแล้วเราไป ก๊อปชาวบ้านเข้ามาโดยที่ไม่มีความรู้จริงไงก็โดนด่าไป <laughs> มีอยู่ตอนหนึ่งอะผมก็ ไปก๊อป ก็เป็นเนื้อเรื่องมานะเกี่ยวข้องกับคณาจารย์ท่านหนึ่งอะโดนเลย เขาบอกไม่รู้จริงเอามาทำน่าเกลียดก็ <laughs> แต่ยอมรับไป เราไม่รู้จริงก็ไปทำอะไรก็เลยโดนตำหนิ เหรียญอะไรครับผม ตรงนี้ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยอะนะ น่าจะ เอา150เอาปิดไปท่านอาจารย์ตวัดบอกมา150ปิดให้ท่านได้ครับท่านอาจารย์ตวัดรับไป150เดี๋ยว inbox ให้กันนะขอบพระคุณมาก ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว <laughs> ขายหมดนะ พระถ้าไม่มีต้นทุนได้บางปล่อยทันทีอ่ะไม่ดึงนะไม่ดึง พระไม่มีต้นทุนแล้วอ่ะ ตรงนี้ อะไรเนี่ยพระครูสุนทรวิจารณ์ หลวงพ่อวัดประชา ขอบพระคุณนะ ตรงนี้ปี19เนี่ยเล่นอยู่อันนี้จะรู้ว่าเขาเล่นหาอยู่นะ ยันเนี่ย เหรียญนี้ขอ300นะ เหรียญนี้ถ้าในหนังสือลงอยู่1,000 กว่าบาท ขอ300นะ นี่รับประกันให้พระแท้หมดครับ ถ้าอาจารย์บัลลังก์ปิดมา200ไม่ได้จ้าขอ300เหรียญนี้นะ อย่างนี้ได้ครับอาจารย์บัลลังก์ปิดไป300รู้เรื่องรู้เรื่อง เอาเหรียญนี้เล่นกันหลายหลายมีราคาอยู่อะ อะไรเรารู้เราก็จะบอกว่ารู้อะถ้าไม่รู้คือไม่รู้ ขอบพระคุณมาก เดี๋ยวคุยกันนะท่านอาจารย์บัลลังก์แต่ตอนนี้ผมขอไลฟ์สดไปก่อน เฮงๆรวยๆข้างล่างนี่วัดปากน้ำรุ่น6นะ นอนกล่องเดิมๆมีทั้งหล่อทั้งปั๊มนะ ต่อโค้ดอยู่เนี่ย จะต้องมีโค้ดนะ ทุกองค์นะหล่อก็ต้องมี โค้ดอยู่ตรงนี้นะปั๊มก็ต้องมี อุ้ย ใช้ยี่ห้อไม่ดีเลย Samsung A22 กล้องมันมัว 3กล่องเนี่ย เอาไวๆนะ500 บาท ส่งให้ฟรี300นี่ขอปิดทีเดียวไปเลย500 บาทส่งให้ฟรี ปากน้ำรุ่น6นะ ขอ500 บาทส่งให้ฟรี อ่ะวางไว้นั่น นี่หลวงปู่สอนะ สกลนคร เดี๋ยวผมทักกลับนะท่านอาจารย์อะไรเนี่ยท่านอาจารย์ตะวันนะท่านส่งภาพส่งมายืนยันขอบพระคุณมากเดี๋ยว inbox เดี๋ยวค่อยคุยกันนะผมพอดี ขอทำตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยตอบแต่ท่านยังไม่ออกนี่ท่านยังอยู่ยังเห็นวิวอยู่ องค์นี้หลวงปู่สอนนะ สายอีสานนะ อีสานตอนบนนะสกลนคร ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าไปท่องเที่ยวนะ ไปทำบุญนะองค์พระธาตุพนม ผ่านเวียนไปนะแถวแถว สกลนครก็ต้องไปนี่แหละครับ เที่ยวหนองหานก่อน ขอปิดปากน้ำรุ่น7 1กอง อ๋อเป็นรุ่น6ครับเป็นรุ่น6นะ3องค์เนี่ยขอ500องค์เดียวเหรอขอองค์เดียวก็เอาไป200 <laughs> องค์เดียวเนี่ยนะเอาองค์ไหนล่ะสีอะไรบอกมา ก็ไปเอาไป5องค์เลยล่ะ สีประจำวันเนี่ยเอาง่ายๆนี่ประจำวันพุธ นี่ประจำวันอังคารเอาปิด200ไป เอาสีอะไรดีล่ะ สีแดงประจำวันอาทิตย์นี่ประจำวันพุธนี่วันอังคาร องค์ไหนก็ได้ หรือเปล่า องค์ไหนก็ได้ เอาปิด500ไปเลยดีกว่านั่นตัดสินใจได้ ปิด500ไป เอาปิด500ไปเลยอาจารย์ทวัน3 องค์ไป แล้วสิ <laughs> คนจีนมาซื้อไปหมดเลยสมเด็จพระปากน้ำผม มีอยู่ 4-5 องค์เข้าไปหมดแล้วเกลี้ยงเลย ผมว่าเดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยวหาใหม่ มาติดตามกันเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆ ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วฮะคนจีนเขาแบ่งไปหมดแล้ว สวัสดีพี่ไก่ มาร่วมพูดคุยทักทายกันไป ตามภาษานะ อ่ะองค์นี้เมื่อกี้นี้ยังพูดคุยอยู่ขอต่ออีกหน่อย หลวงปู่สอ วัดอะไรอ่ะ นั่นแน่พี่ไก่บอกผมยังเป็นวุ้นอยู่เลย <laughs> โถจะเป็นวุ้นได้ไงก็เกิดปีเดียวกันโถพี่ไก่นี่มาอำกันได้ ปีเดียวกันนั่นแหละ 2525เนี่ยพี่ไก่ยังเป็นวุ้นอยู่เป็นได้ยังไงล่ะพี่ไก่อายุเท่าผมเลย <laughs> รุ่นพี่ผมฮะ แกเกิดเดือนแก่กว่าผม นี่เลยฮะติดต่อท่านได้เลยพี่ไก่ที ท่าพระจันทร์ละครับ TPC ก็คือตัวย่อท่าพระจันทร์ พี่ไก่นี่คือพี่ไก่ท่าพระจันทร์นะพระท่านเยอะนะ ท่านใดติดตามผลงานท่านได้ก็แคปชั่นไว้ก่อนเลยเนี่ยแล้วก็ inbox คุยกันเลยฮะไก่ก็พิมพ์ KI เนี่ย KAITPC เนี่ย ใน inbox ก็สามารถพูดคุยกันได้เลยเนี่ยท่านมีพระเยอะฮะท่านเล่นอยู่ มี nickname ท่าพระจันทร์ต่อท้ายเนี่ยแสดงว่าท่านต้อง <laughs> อยู่ในวงการมานานมาก สำหรับผมเนี่ยบางสายมั่วทั่วไทย <laughs> เอ้าเลยไม่ได้คุยองค์นี้หาม25องค์แรก องค์นี้บล็อกเม็ดพระศกจุด มีบล็อกธรรมดานะถือว่าเป็นบล็อกบวยเลย เอาใจว่าแยกเล่นกันตอนหลังๆมาเนี่ยนะบล็อกเม็ดพระศกจุดเนี่ยอยู่ล่างสุดก็ราคาก็อยู่ประมาณ600 700 800นะแต่บางท่านก็เปิดกันพันกว่าแล้วณปัจจุบันนะ ตรงนี้หย่อนสวยไปนิดนะ เอา ชมกันนะง่ายๆ เนี่ยทุกองค์นะจมูกต้องแมบอย่างนี้แหละครับ โดนทับตั้งแต่โรงงานแล้วนะ ปั๊มแล้วก็หล่นลงมาก็ทับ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 กันไปฮะ จมูกต้องแมบเป็นเรื่องปกติไป พื้นผิวเหรียญก็ยังพอมีนะ ไม่ถึงขนาดขี้เหร่ดำปิดปีนะถือว่ายัง ตรงนี้สภาพก็อยู่ประมาณสัก 60-70% ในความสวยงามนะ โอ้500ได้ไหม ผมตามทุนอยู่700อะดิ ตรงนี้ยัง อยากให้นะแต่500ไม่ได้ฮะ มันได้ประมาณสัก600-700อ่ะ ถ้า600ก็แบ่งปันไป ได้600ครับ เบียดทุนผมเนี่ย700อ่ะ วางไว้ก่อนขอบพระคุณมาก เดี๋ยวคุยต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีอาจารย์วิลลี่ พี่ไก่เธอ อยู่วงการมานานนะติดต่อท่านได้เลยนะมีพระดีๆเยอะ อ่ะชุดนี้ หลวงปู่สอ วัดอะไรนะลืมซะแล้ว คนขี้ลืม วัดอะไร วัด อ่ะจัดมาเลยครับ600อ้าวเอาละ เอาก็แบ่งปันไปนะเอา600ก็600ได้เบียดเบียดกันไปฮะผมยินดี ขายหมดละ เรารับประกันพระแท้ให้อยู่แล้วสบายตาสบายใจ ผมเองเนี่ยซื้อรุ่นนี้มานะ ดูตอนไลฟ์สดเนี่ยโอ้แท้แน่นอนเลยพอส่งมาเนี่ยไม่ต้องส่องเลย <laughs> โยนเข้ากองร้อยเลย เคสก็ยังไม่ได้ส่งลงกล้องเนี่ย ขอบพระคุณฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะท่านอาจารย์ ตะวันทะวันนะตะวันนะ เดี๋ยวค่อย ใน inbox คุยกัน องค์นี้พระที่ไหนแล้วผมยังลืมอยู่เนี่ย มาไวไปไวแล้วกันถ้าอย่างนั้นดูย้อนหลังก็ แคปชั่นหน้าจอมาฮะเพิ่มเพื่อนใน inbox ยินดีถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ขอบพระคุณนะไม่เจ็บไม่จนทุกท่านนะ ก็มาไวไปไวครับ เฮงๆรวยๆนะ